ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แบมจะพาไปทำนะคะ ชาเขียวสี่สูตร อ่าอยากรู้ใช่ไหม มีชาเขียวอะไรบ้าง ตามแบมมาได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทางช่อง FK Skyworld กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวแบมจะพามาทำชาเขียวนะคะ สามสูตรเลย วันนี้แบมจะมาใช้เป็นชาเขียวนะคะ ของ Believe Coffee นะคะ วันนี้เราจะมาทำหนึ่งนะคะ ชาเขียวโบราณ สองนะคะ จะมาทำชาเขียวแบบพรีเมียม สามนะคะ ก็จะเป็นชาเขียวนมสดอ่าที่ใครหลายๆท่านนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านชอบสั่งชาเขียวนมสดนะคะกัน แล้วก็อันสุดท้ายวันนี้นะคะมีอ๋อมะนาวสดๆจากต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแบมจะมาทำเป็นชาเขียวมะนาวกันนะคะ มาตามแบมมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสกัดชาเขียวกันก่อน ใช้ชาเขียวที่สองช้อนโต๊ะหรือ สิบห้า สิบหก กรัมนั่นเองนะคะ กดชาเขียวลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการพักเหมือนเดิมนะคะ นั่นคือพักชาไว้ที่ ยี่สิบห้า วินาที ทำแบบนี้ให้ครบสี่แก้วเลยนะคะ ตอนนี้ก็พักครบแล้ว แล้ววันนี้แบมนะคะจะพามาทำชาเขียวนะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ที่ร้านชากาแฟใช้กันนะคะ เยอะๆเนาะ จะเป็นแก้วประมาณนี้เลย เราจะใช้น้ำชาอยู่ที่สี่ออนซ์นะคะ ได้แล้วน้ำชาแก้วแรกนะคะ ก็นี่นะคะ แบมก็ได้แล้วน้ำชาเขียวสี่แก้วของเรา เดี๋ยวเราจะมาชงทีละสูตร เริ่มจากชงโบราณก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้เข้ามาก่อนอ่าสูตรโบราณนะคะ แบมก็จะใช้ตัวรองบีดนะคะ ตัวนี้ใส่ลงไปที่หนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ก็คือตักใส่ลงไปเลย หนึ่ง สอง อ่า ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนนะคะ ละลายให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชาเขียวโบราณนะคะ โบราณก็ชงง่ายๆ มีตัวอ่าลองบีดคิมเมอร์นะคะ ตัวนี้จบเลยนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ใช้เป็นอ่านมข้นหวานนะคะ แบมจะใช้ที่ สี่สิบมิลลิลิตร นั่นเอง ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ง่ายไหมคะ ตัวนี้ เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นชาเขียวโบราณนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่แก้วไว้เลย ตรงนี้เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทรงสูงนะคะ อ่า ได้แล้วหนึ่งนะคะ สองต่อมาก็จะเป็นชาเขียวพรีเมียมนั่นเองนะคะ สกัดน้ำชาอยู่ที่ สี่ ออนซ์เหมือนกัน แล้วเราก็จะใส่นะคะ ผงผสมชาเขียวนะคะ ตัวนี้แบมใช้ของอโรมาใส่ไปที่ สอง ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ปิดฝาไว้ดีๆนะคะทุกคน แล้วก็คน อ่า นี่นะคะ สีของชาเขียวนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็ใส่นะคะ นมข้นหวาน นมข้นหวานนะคะ เราจะใช้ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ค่อยๆคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะคะ โรม่านะคะ เป็นครีมเหลวตัวนี้ใช้ที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์ค่ะ อ่า จะเป็นชาเขียวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เลย เสร็จแล้ว แบมก็จะใส่แก้วไว้เหมือนกันนะคะ อ่า ใส่แก้วไว้เลย อ่า สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนไว้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวหลงกันนะคะ เป็นพรีเมียมนะคะ พรีเมียม อ่า เป็นโบราณนะคะ เดี๋ยวจะสลับแก้วกันเนาะ พรีเมียมโบราณ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบชาเขียวนมนั่นเองนะคะ มาต่อกันนะคะที่ชาเขียวนมนะคะ ชงยังไง ชานะคะ ชาเขียวที่ สี่ ออนซ์นะคะ ก็ใส่นมข้นหวานนะคะที่ สี่สิบมิลลิลิตร เทนมข้นหวานลงไปเลยค่ะ อันที่สองนะคะที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือนี่นะคะ เป็นตัวครีมเหลวนะคะ ของอโรมานั่นเอง แบมจะใส่แค่นะคะ หนึ่งออนซ์นะคะ หนึ่งออนซ์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นตัวชาเขียวนมเนาะ ก็ต้องมีนมสดนะคะ แบมจะใช้เป็นตัวเฟลนะคะ ใช้อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้ว ชาเขียวนมสดนั่นเองทำง่ายไหมคะ ทำง่ายมากเลย วันนี้ก็ได้สี่สูตรเลยนะคะ ในคลิปนี้ เพื่อนๆอย่าลืม อ่า จดสูตรกันด้วยนะ เดี๋ยวแบมมีให้อีกทีนึงคือท้ายคลิป แล้วก็เดี๋ยวแบมขอเขียนก่อนหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลืมเหมือนกัน ชาเขียวนมสด นมสด แล้วก็อีกแก้วนึงนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ ชาเขียวมะนาว อ่า เดี๋ยวรอดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวมะนาวตัวนี้เราจะใช้น้ำเชื่อมที่ สามสิบมิลลิลิตร ก็พอนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนก่อนนะคะ โอ้โห มะนาวก็คั้นสดๆนะคะ แบมเพิ่งไปคั้นมา ชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยนะคะ ปรับได้ อันนี้ก็แบมจะใช้น้ำมะนาวที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะคะ มะนาวกลิ่นหอมมากเลยนะคะ มะนาวแป้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแบมจะใส่นะคะ ในแก้วไว้เลย ง่ายไหมคะ อ่า ง่ายมาก อ่า แต่ละสูตรนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะ เรามาบอกรสชาติของทีละแก้วดีกว่าว่าเป็นยังไง เริ่มจากพรีเมียมก่อนนะคะ ชาเขียวพรีเมียมตัวนี้นะคะ จะมีความละมุนกลมกล่อมหวานนะคะ หวานมันกลมกล่อมได้ใช้ได้เลยนะคะ ชิมตอนที่ไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ตัวนี้แนะนำมากนะคะ ยิ่งใส่ผงผสมชาเขียวนะคะ ของอโรมาลงไป โอ้โห เพื่อนขายกมือเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะแล้วก็มาต่อที่ชาเขียวนมสด ชาเขียวนมสดตัวนี้นะคะ จะให้รสชาติของชา ของนมนะคะ นมสด ชานมแล้วก็จะมีความหวานกลมกล่อมนิดๆนะคะ ท่านไหนไม่ชอบหวานก็ปรับลดลงได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ชาเขียวโบราณ อ่า โบราณนะคะ มันหอมกลมกล่อม หวานมันกลมกล่อมเลยค่ะ อ่า โบราณตัวนี้นะคะ คืออร่อยชงตามสูตรแบมเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่มีกั๊กใช้ชงขายนะคะ ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น อ่า ชาเขียวมะนาว ชอบหวานเพิ่มน้ำเชื่อมลงไปได้นะคะ เป็น สี่สิบมิลลิลิตร แต่แบมไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หรือจะชอบความเปรี้ยวก็เพิ่มลงไปเป็น สอง ออนซ์ได้นะคะ มะนาวนะคะ ก็เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกันดีกว่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแบมจะตกแต่งนะคะ ด้วย โฟมนมนะคะ ฟองนมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวตีฟองนมนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็นี่นะคะ ฟองนมของเรา เนื้อนะคะ เนียนละเอียดมากเลยนะคะ เครื่องตีนะคะ ต้องแรงให้ได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ นมต้องเย็น เทฟองนมนะคะใส่เลย หรือท่านไหนนะคะจะอ่า top ด้วยมุกมุกนะคะ มุกก็ได้นะคะ แต่ของเรา top ด้วยฟองนมนะคะ เนื้อละเอียดมากอ่าเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ ทำง่ายมาก ชาเขียวสี่สูตรของเรานะคะ โบราณ นมสด พรีเมี่ยม ชาเขียวมะนาวนะคะ ตกแต่งได้เลยนะคะ ช่วงนี้มะนาวที่บ้านก็เยอะหน่อยนะคะ แบมก็เลยใช้มะนาวได้เต็มที่มากเลยนะคะ อ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างง่ายๆเลย สูตรอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวแบมเอาสูตรให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งชาเขียวพรีเมี่ยม ชาเขียวนมสด อ่า ชาเขียวโบราณ แล้วก็ชาเขียวมะนาวนะคะ อ่า สีสันกลมกล่อมนะคะ น่าทานมาก แล้วก็รสชาติก็ไม่ธรรมดานะคะ ต้องลองนะคะ ตามทำตามที่แบมบอกได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชาเขียวตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแบมจะชี้พิกัดให้นะคะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน ตัวนี้ไม่มีกลิ่นมะลิให้กวนใจเลยนะคะ จากไร่ชาสดๆนะคะ ยังไงคลิปนี้แบมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่อง FK Skyworld เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อ่าดูฟองนมสิคะ อ่าฟองนมเนียนมากเลย บ๊ายบายค่ะ